กรมประชาสัมพันธ์รับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ สามสิบสาม อัตรา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหางานราชการนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้เนี่ยกรมประชาสัมพันธ์รับสอบแข่งขันบรรจุเข้าเป็นข้าราชการในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์ สามสิบสาม อัตรานะครับคุณผู้ชม ซึ่งตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม ตำแหน่งด้วยกัน นะครับ ทีนี้ตำแหน่งใดบ้างนะครับ รับคุณวุฒิอย่างไร เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ตำแหน่งแรก ตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษ จำนวน สาม อัตรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มี คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยปริญญาตรีทุกสาขาเลยนะครับ สาขาใดก็ได้ ความรู้ความสามารถและทักษะเนี่ยจะต้องมีทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทั้งสี่ทักษะเลย ทั้งการฟังการพูดการอ่านการเขียนในระดับดีขึ้นไปนะครับ ต่อมา ในตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านทั่วไปจำนวน เจ็ด อัตรานะครับคุณวุฒิเฉพาะตำแหน่งก็รับปริญญาตรีทุกสาขาเช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งต่อมาครับ ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษ หนึ่ง อัตรา วุฒิการศึกษาปริญญาตรีทุกสาขา มีทักษะ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทั้งสี่ทักษะในระดับดี ทั้งในเรื่องของการฟังการพูดการอ่านการเขียน และก็มีทักษะในการใช้โปรแกรมผลิตสื่อดิจิทัลขั้นพื้นฐานนะครับ ต่อมาตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านทั่วไป หนึ่ง อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งปริญญาตรีทุกสาขานะครับ ต่อมาตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ หนึ่ง อัตรา วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีทุกสาขาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการจำนวน สอง อัตรา คุณสมบัติ เฉพาะตำแหน่งเนี่ย วุฒิปริญญาตรีในสาขาทางคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมาครับตำแหน่งทางด้านนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการจำนวน สาม อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของตำแหน่งนี้ ก็คือได้รับปริญญาตรีในสาขาวิชาบัญชีบริหารธุรกิจหรือวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ต่อมาตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ สอง อัตรา คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรีทุกสาขานะครับ ต่อมาครับตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาปฏิบัติการ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยปริญญาตรีทางด้านโสตทัศนศึกษา หรือทางเทคโนโลยีการศึกษา เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา เทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา ครุศาสตร์เทคโนโลยีหรือทางเวชนิทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ทางนิเทศศาสตร์ ทางวารสารศาสตร์ ทางสื่อสารมวลชน ทางนิเทศศาสตร์การพัฒนา หรือสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งหรือหลายสาขาก็ได้นะครับ ต่อมาตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานจำนวน ห้า อัตรา คุณสมบัติ เฉพาะตำแหน่งทางด้านธุรการนะครับ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทุกสาขานะครับ หรือปวสนะครับ ต่อมาตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน หนึ่ง อัตรา ตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติวุฒิปวสในสาขาวิชาบัญชีการเงินและการธนาคารนะครับ ต่อมาตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน ห้า อัตรา คุณสมบัติวุฒิปวส ในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือสาขาอื่นที่กพ.กำหนดที่ใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ ต่อมาตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงาน หนึ่ง อัตรา คุณสมบัติวุฒิปวสทางด้านโยธา ทางด้านการก่อสร้าง สาขาวิชาสำรวจนะครับ คุณผู้ชมท่านใดประสงค์จะสมัครสอบ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ คุณผู้ชมสมัครได้ทางเว็บไซต์ พี อาร์ ดี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ในหัวข้อรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและตั้งแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในกรมประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับในการสมัครสอบเนี่ยนะครับ ก็จะวัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งและความเหมาะสมกับตำแหน่งหรือการสอบสัมภาษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกของสำนักงานกพเนี่ยในแต่ละระดับ นะครับ ในแต่ละระดับวุฒิการศึกษาที่เขากำหนดของแต่ละตำแหน่งนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูในประกาศของกรมประชาสัมพันธ์ได้